สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมา อัปเดตกิจกรรมฮาโลวีนต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็เดี๋ยว เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Pokemon Unite ได้นะครับใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันต่อเนื่องครับแน่นอนครับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใคร login เข้ามาเล่นเนี่ยก็จะเห็น background ที่มันเปลี่ยนไปจริงๆอันนี้ผมก็รีวิวไปเมื่อวานแล้วก็มีกิจกรรม ในส่วนของ Mer Stadium ให้เราเล่นกันแล้วเมื่อวานเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็มีโปเกมอนเข้าใหม่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือนี่เลย มิมิคิวนะครับนี่มิมิคิวเข้าใหม่นะฮะอันนี้พวกกิจกรรมนะครับอันนี้ก็มาเล่นกันได้อ่ะมาดูกิจกรรมกัน โอเคมิมิคิวนะฮะเป็นกิจกรรมของมิมิคิวนะครับเป็นอีเวนต์นะครับเปิดตัวมิมิคิวนะฮะ ก็มีกิจกรรมให้เราเล่นครับ ก็ให้เราเข้าไปทำการ Battle นะครับผมก็1ครั้งเนี่ยได้50เหรียญนะแล้วก็แข่งแจอันดับ1ครั้งอีก50เหรียญ ชนะ Battle 2ครั้งนะครับด้วยโปเกมอนที่แตกต่างกันนะครับก็ได้อีก50เหรียญนะครับอันนี้คือกิจกรรมรายวันนะครับวันนี้คุณจะได้แต้มสีฟ้าตรงนี้นะครับที่เป็นแต้มในส่วนของ กิจกรรมมิมิคิวเนี่ยที่150นะฮะในส่วนของกิจกรรมรายสัปดาห์เนาะ ก็ชนะด้วย โปเกมอนเปิดตัวนะครับ3ครั้งได้200เหรียญ แล้วก็ร่วมเข้าแข่งแจอันดับ6ครั้งนะครับได้200เหรียญแล้วก็ชนะ Battle 3ครั้งกับเพื่อน นะครับได้200เหรียญเนาะถามว่าไอ้เหรียญตัวนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไว้แลกของอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำการสะสมไอ้เหรียญตรงนี้นะครับครบ100นะเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะตรงนี้ มันก็จะมีพวกไอเทมต่างๆนะครับแจกเรานะครับ ก็จะมีพวกกล่องพวก ผลึกไอแท่งพลังงานนะครับตั๋วคูณ2นะครับ แล้วก็เหรียญพวก อัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม login นะฮะแน่นอนครับวันแรกนะฮะก็จะเป็น กิจกรรมแจกนะครับมันจะแจกเราอยู่7วันนะซึ่งวันแรกเนี่ยนะครับเราจะได้มิมิคิวเลยนะครับ เป็นมิมิคิวนะครับใช้ชั่วคราว3วันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าทำไมมันต้องใช้ชั่วคราวเนาะก็แน่นอนครับวันนี้แจกฟรีครับรับไปเลยแล้วกัน นี่ก็ได้มิมิคิวมาเลยนะครับวันนี้ฟรีๆนะครับใช้ได้ถึง3วันนะครับวันที่2เนี่ยนะครับก็จะได้รับตั๋วนะครับแต้ม battle นะครับคูณ2 1วันสีเขียวแล้วก็นะครับตั๋ว EOS นะครับ20ใบวันที่3ก็จะเป็นเหรียญ EOS คูณ2 1วันนะครับแล้วก็แต้ม EOS 20ใบ วันที่4เนี่ยเขาจะแจกนะครับ นะครับใบอนุญาตชั่วคราวมิมิคิว1วันนะฮะให้เราเล่นอีกนะฮะแล้วก็วันที่5ก็แจกตั๋วคูณ2แล้ว6คูณ2นะครับวันที่7เนี่ยจะแตกในส่วนของถังพลังงาน 1,000 หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เล่นมิมิคิวเนี่ยอยู่ที่ราวๆ3วัน4วันเนาะประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค ก็เป็นกิจของมิมิคิวนะฮะแจกเลยวันแรกก็ได้เล่นฟรีกันเลยนะครับทำไมถึงต้องเล่นฟรีใช่ไหมเอ้ยทำไมถึงต้องแจก บัตรชั่วคราวใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อมานะครับกิจฮาโลวีนนะครับที่รีวิวไปเมื่อวานนะก็อย่าลืมมาเล่นต่อนะอันนี้ก็แค่ login ทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่เป็น ด่านในเมอร์สเตเดียมอ่ะที่เป็นคืนฮาโลวีนนะครับแล้วก็เอาแต้มมาหมุนวงล้อตรงนี้ได้ตุ่มหมุนกาชาแล้วกันได้100แต้มนะครับเป็นแต้ม EOS แล้วก็มารับตรงนี้อีก10นะฮะสะสมวนไปเรื่อยๆนะครับ นี่รับแทงพลังงานนะครับ อันนี้เป็นกิจปกติเลยนะครับผมหมุนได้อีกรอบนึงมาจัดไป หมุนครบ40ครั้งนะครับรับกรอบรูปฮาโลวีนไปเลยฟรีๆนะฮะ แล้วก็นี่ครับกิจมิมิคิวนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมนะฮะมิมิคิวถึงให้แต้มอนุญาตชั่วคราวมาก่อนนะเพราะว่า มิมิคิวรอบเปิดตัวเนี่ยนะครับรอบเปิดตัวเนี่ยเขาจะให้เป็นตั๋วแบบนี้มานะครับไอ้เป็นสิทธิ์ในการซื้อเนี่ยใช้เพชรซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นมิมิคิวล่วงหน้าเล่นก่อนนะครับก็เติมเงินซื้อเพชร575นะครับสามารถที่จะมาแลกมิมิคิวได้เลยนะครับตรงนี้ อันนี้เนี่ยมันคือการเอาไปใช้ถาวรนะแต่ว่าสำหรับใครที่ใส่ฟรีหรือไม่เติมเนี่ยก็สามารถที่จะไปรับตั๋วใบชั่วคราวมาเล่นได้เลยแจกฟรีตั้งแต่วันแรกนะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบาชาโม่เนาะก็ ใช้ 14,000 นะในการแลกมีน้องๆถามมาว่า อยากใช้บาชาโม่ว่ามันเท่ดีนะครับผมแต่มิมิคิวก็โอเคนะครับเล่นง่ายนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการเล่นเนี่ยผมมีคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของพวก เซต เครื่องนะครับสวมใส่ ก็เป็นพวกเซตฮาโลวีนอะไรต่างๆแหละนะครับก็สามารถที่จะมาแลก ใช้งานกันตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยนะเป็นธีมฮาโลวีนแล้วนะครับก็มา เพิ่มเติมเข้ามานะครับ มันใช้ตั๋ว EOS ซื้อได้นะสบายๆเลยนะครับใครที่สายแฟชั่นนี่ก็มา ซื้อกันได้เลยเนี่ยพวกเซตพวกฟักทองฮาโลวีนต่างๆนะครับ รวมถึงพวกเซตฮอลโลแวร์ด้วยนะครับ Circle Trading ก่อนแล้วกัน Circle Trading เนี่ยนะครับเข้ามาใหม่อยู่3อันก็มีแกงก้านะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันตัวนี้ แล้วก็มีมิมิคิวนะครับตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยามิยามินะครับก็ผีทั้งหมดอ่ะ3ตัว มันเป็นฮอลโลแวร์ผีอ่ะฮูป้าก็ผีนะครับผมตรงนี้ โอเคครับมาเล่นจัดอันดับกันหน่อยนึง มันจะได้ achievement นะตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครเล่นกันนะ จัดกันมานะครับตรงนี้ โอ้มีตัวอะไรเล่นบ้างเนี่ยผมก็ ไม่ได้เล่นนานละ เดี๋ยวเอาตัวที่ บูบูลุยๆไปเล่นดีกว่าเล่นง่ายๆตัวเล่นง่ายๆ ตัวที่ใช้บ่อยใช่ไหม เดี๋ยวผมเล่นเป็นสาย speed ดีกว่า เอ้ามีคนใช้แล้วเนี่ยเวรกรรม เล่นตัวไหนดีล่ะคราวนี้ พวกใช้ไปหมดแล้วด้วยนะ โอเค ใช้เป็น อามาโจดีกว่า อามาโจเล่นสาย เตะรัวๆนะครับเล่นเลนบนนะครับ ไปฮอลโลแวร์ไม่มีนะบูเลยนะครับทีเดียว ไป มีคนใช้มิมิคิวไหมเนี่ยไม่มีเลยนะ ไม่เป็นไรเราก็ใช้ตัวธรรมดาก่อนผมยังไม่อยากเปิดใช้มิมิคิวอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากลุยกิจกรรมก็จัดได้เลยเดี๋ยวผมไปวางแผนก่อนนะครับ วันนี้แค่มารีวิวให้ดูว่ามิมิคิวมันเข้านะแต่ว่าต้องใช้เพชรซื้อ แต่ใครอยากใช้ฟรีก็ใช้ได้นะครับมันก็แลกได้ไง ใช้ตั๋วเล่นเอา3 วันตั๋วใบแรกได้มาฟรีนะ ผมได้เอามาโจก่อนแล้วกันนะครับ ถือเป็นตัวที่ผมถนัดอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ผมยังไม่ได้รีวิวในส่วนของไอ้ buff nerf เลยนี่หว่ามันมี buff nerf ตัวละครด้วยนะ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต patch ใหม่ อ่ะมา โอเค ใครอยากเล่นด้วยกันก็ add เพื่อนมาได้นะครับ มา ตีไปดิ ไอ้นี่ตัว บันนี่ เดี๋ยวเก็บเลเวลเก็บบอลแถวแถวหน้าป้อมก่อนแล้วกันนะตรงนี้ อ่ะไปครับ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหจูคาริโอครับเอาดิลองดูปะล่ะอ้าวไปไหนแล้ววะ โอ้แม่งหนีว่ะเฮ้ยแม่งมากับพิกาจูว่ะ อ้าวโคตรเจ๋งเลยอ่ะ เอาดิลงไปดิโดนนะครับบอกก่อน ตายนะครับเอ้ยยาจีรอนแม่งหนีเข้าไป เฮ้ยงานงอกแล้วฟึบ วาร์ปก่อนเพื่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ยแม่งมาชูแล้วงานงอกแล้ว นี่ไงล่ะอะไรอะไรเฮ้ยโดนลุมว่ะ เฮ้ยมาช่วยก่อนดิ โอ้ยไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยก่อนโอ้โหโดนแล้วครับเรียบร้อย ไปไหนไปไหนไม่ให้ไปเว้ยไม่ให้ไปเว้ยเฮ้ยแม่งมาช่วย3ตัว โอ้โหไม่มีกำลังเสริมเลยครับ โอ้ไหวไหมเนี่ยอยู่กับปิกาจูข้างบนเนี่ย เหมือนจะช่วยอะไรผมไม่ได้เลยเนี่ย ไปครับเปลี่ยนร่าง2แล้ว อ้าวไม่เฝ้าป้อมไงวะเนี่ยก็โดนเนี่ยครับ โดนนะครับผม ใช้ท่า Triple Accel นะฮะผมเล่นสายนี้ถนัดสุด อามาโจเนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดในเกมนี้ ถ้าไปดูประวัติการเล่นได้นะครับ เล่นง่ายครับ คือผมชอบเล่นตัวที่มันตีระยะใกล้อะมันดี แต่ว่าก็จะเจ็บหนักเหมือนกันเฮ้ยตายไงโดนแล้วเนี่ย ปึ๊บหนีก่อนหนีก่อน ทันไหมเนี่ยไม่น่าทัน เอาทันเว้ยเก็บเบอร์รี่ก่อน2รอบ แม่งเจอกัน เอาไปไหนเพื่อนเฮ้ยโดนลุมครับอะไรปิกาจูโดนแล้วมึงโดนละ โดนเลยครับ นี่ล่ะล่วงไปดิพวกจะมาฉกเหรอ จะมาฉกกับเพื่อน ฉกใครดูด้วย อามาโจ ไปแล้วครับ ก็ผมจะเป็นTropical Kick เอ้ยผมอัพผิดปะวะ เวรกรรมเหมือนจะอัพผิดปะเนี่ย ดีมากครับ นี่ล่ะโดนไปดิตูดแตกครับ ดังไปเรียบร้อย27แต้ม อ่ะแหลกนิดนึงนะฮะ ทรัพยากร น่าจะใช่นะผมจำไม่ได้แล้วผมเล่นสายไหนผมลืมหมดแล้วเนี่ย จริงๆมันก็เล่นไขว้ได้นะ แต่ว่ามันเตะดีทั้งคู่อ่ะผมเล่นสายถูกแล้วอัพถูกแล้วเล่นสายเตะ นี่ไงมาแล้วเอ้ยใครลากไป มีคนลากอยู่นะ นี่อย่าโดนไปเลยครับ ถ้าเตะดีถ้าเตะเข้าเป้าอะครับมันจะมีการ reset cooldown ด้วย โคตรดีนะครับผมบอกกันเลย ใครที่ไม่เคยเล่นมามาโจก็ลองดูเฮ้ยโอ้โหเวรกรรมโดนลุมแล้วรอดปะเนี่ยเรา นี่ล่ะรอดปะล่ะพอดีว่ามันหนาว่ะเพื่อนพอดีว่าตัวหนาว่ะ พอดีว่าตัวหนาว่ะเพื่อน พอดีว่าตัวหนาว่ะ ไปละ อามาโจถึกอยู่นะฮะเอ้ามีอ๋อเสร็จแล้วด้านบนเก็บได้นะครับ ไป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  เฮ้ยแม่งอยู่ตรงนี้พอดีเอาเสร็จเลยครับเฮ้ยเวรกรรม เรียบร้อยฮะผมป้อมแตกไปดีเอาเวรกรรมผมไม่น่าชูดก่อนเลยวะ เอาโดนอีกครับแล้วเขาอยู่ไหนมาครับนี่โดนเตะรัวๆไปดิ นี่เรียบร้อย ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยอามาโจเรา ตอนแรกว่าจะเล่นมิมิคิวนะแต่ว่า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไปเล่นให้มันคล่องก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวมันเสียแต้มเสียคะแนนนะครับ ไป คือเล่นมันต้องเล่นตัวที่ถนัดที่สุดแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นรีวิวทำคลิปเนี่ยผมจัดให้ได้นะ เดี๋ยวลิงก์วิธีการเล่นไปก่อนแล้วกันผมเล่นเซิร์ฟนอกไว้ ไปดูวิธีการเล่นแต่ละ move เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้เลย เปิดตัวมาแล้วไม่มีให้ดูได้อย่างไรใช่ไหม ป้อมแตกไปอีกแล้วครับโอ้โหขาดลอยว่ะดูทรงแล้ว เกมค่อนข้างขาดนะฮะ ไม่เป็นไรครับมันก็ต้องถ้าโชคดีก็ได้เพื่อนร่วมทีมเก่งอ่ะ บางทีแบบเล่นเก่งก็เจอเพื่อนร่วมทีมไม่ดีก็แพ้นะครับมันไม่มีคนช่วยไงเกมนี้ต้องช่วยกันมาแล้วครับ อยากเจออ่ะ อยากเจอครับอยากเจอครับ มาดิอยากบวกอะครับเอ้ยงานเข้าแล้วโดนลุมว่ะ โดนลุมเฮ้ยโดนลุมเอาดิเอาดิเฮ้ยเวรกรรม เอามันออกมาข้างนอกก่อนดีกว่ามาดิออกมา แม่งอยู่ในป้อมไงอ้าวปิกาจูสวัสดีเพื่อน ได้ข่าวว่าเดินเล่นเหรอเดินเล่นเหรอเพื่อน โดนเล่นเหรอว่างเหรอ ว่างเหรอเพื่อนเออเรียบร้อยไปดิ ได้ข่าวว่าว่าง ดังไปดิฮะดังไปดิครับ พุ่งไปก่อน นี่ผมไปตีเจ้าจิวทาริสดีกว่า นี่ไงล่ะอ้าวจะมานัวเหรอจะมาบวกเหรอได้ นี่เราจะมาบวกเหรอเพื่อนนี่ไงล่ะเฮ้ยบวกใคร ผมยังไม่ตายเลยนะครับเล่นมา5 นาทีกว่านะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับไม่ได้เล่นนาน ยังได้อยู่ครับ ยังเก๋าอยู่ เขาเรียกว่ายังเก๋านี่ตามบวกไปดิ เราสายบูครับอ้าวเฮ้ยสวัสดีเฮ้ยเจออีกแล้วเพื่อน มาเดินเล่นแถวนี้ทำไมเนี่ยนี่ตายครับตัวแตกไปดิ โหเก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเยอะจัด มาครับชูไปเลยครับเฮ้ยมีคนมาชูอ๋อมันไอ้นั่นได้นี่หว่านี่ไงอ๋อมันไปเก็บไอ้ตัวนี้มาโอเคโอ้โห5 ตัว โอ้โหป้อมแตกเลยครับรออะไรอ่ะโอ้โห3-0ป้อมเอานี่ครับโดนครับโดนอันติไป โดนนี่ครับอุ้ย ไม่ไหวหรอก เตะขาพับหมดอะ ไปไหนเพื่อนหนีเหรอหนีก็ไม่รอดเอ้ยแม่งหนีเข้าป้อม <laughs> ออกมาดิอ้าวออกมาก็โดนนะครับปิก้าปิก้าเหรอนี่โดนปิก้าปิก้าเฮ้ยแม่งเรียกพวกมางานเข้าแล้ว ตายเลย โอ้โห โอ้ยเกือบตายครับผม โอ้ย เกือบน้ำนิดเดียวเอง อุตส่าห์ทำสถิติไม่ตายซะหน่อย โอเคแม่งมาแล้ว เดี๋ยว โอเคเบอร์รี่อยู่หน้ามาดิพร้อมเตะนะครับถ้ามาตรงนี้ก็พร้อมเตะเอาดิ เฮ้ยผมแม่งใช้ท่า Electric Net นะครับ ชาเลย โอเค3 นาทีสุดท้ายครับโหป้อมชนะขาดอะ4-0ป้อมครับ แม่ จริงๆผมมีคู่หูแล้วเนี่ยแต่คู่หูไม่อยู่ อุ้ยไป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  นี่ครับโดนครับโอ้โหกลุ่มนี้ขอครับกลุ่มนี้ขอ คู่หูผมไม่อยู่นะครับตัวนั้นก็เล่นเป็นอยู่ตัวนั้น แต่เล่นแล้วหัวร้อนนิดนึง <laughs> ไปครับเอ้ยอะไรเฮ้ยปิกาจู อะไรเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนอันติว่ะเฮ้ยงานเข้าแล้วโอ้โห เกือบครับ พุ่งไป โอ้ยเกือบตายครับผม โอ้โหยังไม่เสียสถิติครับ เร่งไปก่อนดึงเข้าดึงออกไปเรื่อยๆก่อน เพิ่มมาเข้ามาดิ นึบส่องก่อนไม่มีใครมาครับโอเคปลอดภัย โดนนี่ครับ อันตีดิครับรออะไรอ่ะเฮ้ยงานเข้าละ โอ้โหโดนไปดีครับโดนไปดีครับโอ้โห ปิกาจูช่วยเราเมื่อกี้ขอบคุณ เลเวล13แล้วนะครับเอาละครับ เรคคอซ่ามาแล้วครับเปลี่ยนเส้นทางเลยด่วน ไปตีเรคคอซ่ากันก่อน อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหนัวกันใหญ่เลยว่ะ เฮ้ยมาด้วยคนด้วยคน โอ้โหเข้าไปนัวครับเอาเฮ้ยแม่งเก็บใครเก็บได้วะ เอามาโจเก็บได้ <laughs> เดินมาแตะทีเดียวชนะเลย โชคอันนี้เขาเรียกว่าโชคดีครับ เดินมาแตะทีเดียวชนะเลย <laughs> โอ้สบายเลยสบายมือเลยจัดไป100คะแนน MVP แน่นอนเกมนี้โอ้โห คือตอนนี้แต้มอย่างเยอะ โอ้โหวัดอโกวัดอโก อย่างเยอะครับบอกแค่นี้แหละ เฮ้ยฝั่งนู้นไปไหนกันวะ มันไปเล่นไหนกันเนี่ย โอนครับ จริงฮาโลวีนก็ต้องใช้ตัวผีใช่ไหมแต่ผมไม่มีตัวผีเลย ผมก็ต้องอาศัยเล่นตัวพวกนี้ไปก่อน ไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยเราก็เหลือ2ป้อมเหรอเราโดนตีไป2ป้อมใช่ไหมโอ้แต่ว่าคะแนนเราขาดอะบอกแค่นี้เลย โอเค ตีตรงล่างก็ได้ปะมา ไปไหนกันหมดวะ หายเกลี้ยงเลยนะ ไอชุดตรงนี้ได้2เท่านะครับผม จัดกันไป ฮ่าฮ่าฮ่าชูดไปดิ โลเข้าไปเลยครับ ไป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  โดนนี่ครับ เราเรียกว่ามีนัวครับมีนัว มีนัว มีนัว44 วิ ขาดลอยบอกแค่นี้แหละ เอาไปกระโดดถีบเข้าหลุม อีกเหรียญหนึ่ง5เหรียญจัดไป10จัดไป มีใครมา เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมา 4 3 2 จัดไป6เหรียญเรียบร้อย MVP ไปดิ ได้ป่ะไม่รู้นะดูก่อน แต่คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่อะ มาลองดูครับ โอ้โห เขาเรียกว่า ชนะตั้งแต่ต้นเกมอะโอ้โห800ต่อ300โอ้โห ได้คะแนนเท่ากันกับปิกาจูนะครับแต่ว่าเรา ช่วยเหลือน้อยกว่านะโอเคแต่ว่าได้คะแนนเยอะสุดเลย238นะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือการเข้ามาเล่น ในรอบเป็นเดือนเลยนะครับเนี่ย นี่คือไม่ได้เล่นเลยนะเดี๋ยวจะมาเริ่มไต่แรงกันใหม่นะฮะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ท่านชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับอย่าลืมมารับของนะ